สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุงอยู่ที่โครงการ Miracle Plus One นะคะ ถนนเพชรเกษม 63 ค่ะ บ้านหลังนี้ดียังไงขอบอกเลยนะคะ เป็นบ้านหลังริมนะคะ เห็นไหม ติดตรงที่กลับรถเลยนะคะ แต่ขอบอกว่าที่กลับรถที่นี่แทบจะไม่มีคนกลับเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นบ้านหลังริมเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะปลอดโปร่งโล่งเบาสบายนะคะ โอเค พื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ ไม่ธรรมดา อยู่ที่ 27.9 ตารางวานะคะ แล้วก็เนื้อที่พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 150 ตารางเมตรนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะนี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ หลังริมติดตรงที่กลับรถ ถนนกว้างค่ะ ประมาณ 6 เมตร จอดรถ 2 คันนะคะ ตรงกลางยังสวนกันได้ หน้าบ้านก็กว้างมากเลยค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยนะคะ ปูพื้นลงรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ ก่อนขึ้นจะมีสเต็ปขั้นบันไดอยู่ 1 ขั้นนะคะ เป็นเทเลสนะคะ ไว้วางพวกรองเท้านะคะ เข้ามาก็จะเห็นโซฟา ทีวีนะคะ ที่อันนี้เป็นเขาทำเป็นที่รีดผ้านะคะ ห้องตรงนั้นเล็กๆจะเป็นห้องเก็บของค่ะ ตรงเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ เห็นสวนไหมคะ ตรงนี้คือด้านข้าง ตรงที่จอดรถนะคะ ไม่ใช่ตรงที่กลับรถนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็เรียบร้อยนะคะ สะอาดสะอ้าน แล้วก็สูงโปร่งนะคะ สบายตาค่ะ ตกแต่งเดินเส้นนิดนึงนะคะ ให้ดูมีอะไร อันนี้ให้ดูชัดๆกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันเลยนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาถึงชั้น2แล้วนะคะ ก็ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เจ้าของทำเป็นห้องพระนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวโปร่งๆค่ะ เป็นสวนของอีกที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ ห้องนี้ก็จริงๆก็วางเตียง 3.5 ฟุตได้ค่ะ ถ้าต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนหนึ่งค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ เจ้าของก็ทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนี้ก็สามารถใส่เตียง 3.5 ฟุตได้นะคะ ทำเป็นห้องนอนเล็กได้ หรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ นี่คือด้านข้างตรงจุดกลับรถนะคะ เห็นไหมคะ จะมีหน้าต่างโปร่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะทำเป็นสีเรียบๆค่ะ สะอาดสะอาดนะคะ มีฝักบัวให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ บ้านหลังนี้อายุอยู่ที่ 6 ปีนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ที่สำคัญเดี๋ยวไปดูครัวข้างล่างกันนะคะ ต่อเติมเต็มใหญ่มาก คนไหนชอบทำครัวนะคะ ที่บ้านหลังนี้เหมาะมากๆนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่แล้วค่ะ ห้อง master นะคะ วางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆนะคะ มุมนั้นก็จะเป็นโซนแต่งหน้านะคะ air condition นะคะ ผ้าม่านอย่างดีเลยค่ะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้เจ้าของก็ทิ้งไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันเลยนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับห้องเมื่อกี้นะคะ แต่ห้องน้ำตัวนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนค่ะ สำหรับห้องนอน master เลยนะคะ ห้องนี้ก็จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องครัวเลยค่ะ ห้องครัวนี้ใหญ่มากนะคะ ต่อเติมเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของ แท้งน้ำนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ ดูห้องครัวสิคะ ต่อเติมใหญ่มาก กว้างมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนชอบทำครัวจริงๆนะคะ ไปดูกันใกล้ๆกันอีกทีนะคะ นี่คือดูดควันเตาแก๊สตู้ กับข้าวนะคะ ติดพัดลมไว้ให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวออกไปดูด้านนอกกันนะคะ ด้านนอกจะเป็นโซนซักล้างนะคะ พื้นที่กว้างอยู่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีที่โล่งนะคะ เพื่อระบายอากาศเนาะ บ้านหลังนี้นี่อยู่แล้วสบายจริงๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครดูแล้วชอบสนใจติดต่อ Kung มาได้เลยนะคะ ที่ Kung Grandland Property ค่ะ